ในวันนี้พวกเราจบการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะต้องเดินทางมาเพื่อเข้ารับการซ้อมรับปริญญาบัตรและในวันนี้จะเป็นวันที่พวกเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันที่สุดก่อนที่พวกเราจะต้องเดินทางแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของแต่ละคน
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่
บัณฑิตสาวๆนะคะ แก๊งสาวของวิศวะอุตสาหการ
บรรยากาศการซ้อมรับปริญญาบัตรจะสนุกมันขนาดไหน น้องๆในคณะวิศวกรรมศาสตร์จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆบัณฑิตหรือไม่ ติดตามรับชมบรรยากาศได้ในคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับทุกคนนี่ฮะ ฮัลโหลว่าไง
สวัสดีครับผม
ไปไหน ตั้งแถวดิ
เอาใหม่ดิไม่ต้องนั่งหัว
โอเคครับสวัสดีทุกคนครับอยู่กับ JAKKRID Channel วันนี้อยู่ที่ราชมงคลล้านนาสวนโลกครับซ้อม
ใกล้แล้วมันใกล้แล้วนะมันใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเฮีย
นี่ครับเนี่ย
อีกอีกนิดเดียว
ใกล้แล้ว
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดมึงก็เป็นแค่จ่าแหละมึงไม่ได้เป็นในร้อยแบบเขาหรอก
วัด สามสิบล้อไม่แล้วได้แล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
นี่ครับบรรยากาศครับ
ใกล้แล้ว
นานๆได้เจอเป็นอย่างนี้แหละ มีเรื่องเยอะแยะที่ให้คุยอะเนี่ย นี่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 
ขวดดูเพชรคือกว่าเยอะเลย
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเข้าแถวครับนี่ครับบรรยากาศ นี่ครับจันโอครับ จันโอแห่งเพชรบูรณ์
จันโอเข่าคอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายข้างนอกให้หน่อยดิเนี่ยถ่ายอยู่ข้างนอกไงไม่ต้องเดินแถวอ่ะ โอเคครับไปเดินเดินไปเข้าแถวครับ นี่ครับ พอบอเครื่องกลครับ
ต้องบีบในหัว
พอบอเครื่องกลครับ อุ้ยบอม
แถวแถวละกี่คนอ่ะ
นี่ครับเซฟเป็นไงครับ
สุดยอดมากครับ
ไม่เจอกันนานเลย
คิดถึงมากเลย
ปีหนึ่งอะ ถึงปีปะ
ถึงเป็นปีไม่ได้เจอกัน อ๋อนี่ถ่าย YouTube เหรอ
เออ เก็บไว้ความทรงจำเนี่ยครับเครื่องกล ตั้งขบวนครับนี่ครับ อยู่หน้าเลยเป็นไงล่ะสุดไม่สุดอ่ะ
โดนด่าทุกคนเลย
พี่เพชรครับพี่เพชรพี่เพชร สวัสดีครับ
เบอร์หนึ่งนะครับ
นี่ครับเด็กวิศวะโคตรเยอะสามสาขา
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าถ้าอยู่ก็เขากัดมาปล่อยแน่นอน
สมัครเลยผมฝึกเอง
นี่ครับ
ชาติ แดก
ไม่แบกหรอก
บรรยากาศ
นี่ไม่ค่อยได้ฝึกแล้วนะถ้าคนฝึกนี่แบบว่า รอยตีหมดอะ ผมไม่ค่อยได้ฝึกไง
ตอนไปว่าอ้วนแล้ว กลับมาอ้วนกว่าเดิมอีก
กลับมาอ้วนกว่า กลับมาอ้วนกว่านึกว่าจะผอม
โอ้ ตักอะไรก็ไม่รู้ตักแต่เนื้อ ตักก่อน รีวิวนี้เป็นไงเขาทำอะไรบ้างเนี่ย
ส่งงานครับ
ตอนนี้นะครับก็หลังจากที่ลงทะเบียนในเวลาหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งแถวเพื่อเดินขบวนและก็จะไป
เบาเบาเสียงตรงไหนเนี่ย มีปุ่มเบาเสียงวะ
ผมพลทหารต้องแข็งแรงครับผม นะครับผมก็ต้อง ไป
อายเขาจริงกู
ไป ยืนหน้าเสาธงนะครับ เพื่อเคารพธงชาติ แล้วก็จะประกาศเกียรตินิยม อันดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีนะครับ มีแค่สอง มีแค่หนึ่งกับสองนะครับ ครับผม ก็รอชมต่อไปครับ
อันนี้คือน้องๆเขามายืนตบมือครับ แสดงความดีใจ มึงอย่าหยุดหยุดพูดสักห้าทีดิ
ค่ะนางสาว
นี่ครับ ตอนนี้เขากำลัง
รันธิดาหลักลวงเกียรตินิยมอันดับ
จะประกาศ เกียรตินิยมอันดับ หนึ่งกับสองครับเพื่อไปยืนเป็นเกียรติที่หน้าเสาธงครับ
สามจุดเจ็ดหกค่ะ ที่สามเช่นเดียวกันไทยไพอุดมฤทธิ์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยเกรดเฉลี่ย
เดี๋ยวดูวิศวะครับ เนี่ยเกียรตินิยมอันดับสองครับอุ้ยเนี่ยไล่ไปเลยเนี่ย
สามจุดแปดห้าค่ะ
ไล่ไปเลยเนี่ย อันดับสองหมดเลยครับเนี่ย นี่อันดับหนึ่งไอ้คนแหลมๆเนี่ยแหลมๆ
ท่านหนึ่ง สาขาที่สาม
อันดับหนึ่งสุดจริงจันเดียครับ
นางสาวจุดห้าสี่เช่นกันค่ะ
สวัสดีครับทานต้าทานต้า
บกมือเลยครับ
วิศวกรรมอุตสาหการนะคะนายพรชัยสุขวิจิตรเกียรตินิยมอันดับสอง
เฮ้ยเฮ้ย พรชัยครับ
สามจุดห้าแปดค่ะ
แถบนี้ไปหมดเลยไปกันหมดปะเนี่ย
และสาขาสิทธิโชคสุขสำราญเกียรตินิยมอันดับสอง
ตีโชค
ให้ออกไปแทน
สามจุดหกหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ ได้ไหมเนี่ยพี่อ่ะ
ไม่ได้
นี่อันนี้คือพี่เพชรนะครับเขาเป็นตกรุ่นครั้งที่แล้วแขนหัก
วิศวกรรมอุตสาหกรรมเช่นกันนะคะ
แขนหัก
ก็เลยต้องมารับรุ่นนี้
นางสาวชรินยาเลิศแต่งเกียรตินิยมอันดับสอง
ปีแล้วซ้อมปีนี้รับจริง
สามจุดหกสอง
แล้วไปไหมนะเชียงใหม่อ่ะ
ไปไป
ไปไปเชียงใหม่ด้วยเอ
ค่ะ เกียรตินิยมอันดับจุดเจ็ดสาม
รอรับอันดับหนึ่งครับจันเดียครับ
นายสราวุธทรัพย์เมืองเกียรตินิยมอันดับสอง
อุ้ยไปแล้ว
สามจุดเจ็ด
อ๋ออันดับสองอันดับสอง
อันดับสองอยู่ ต้องสามจุดแปดขึ้นไปปะ
สามจุดเจ็ดห้าพี่
มาสัก
นี่ครับ เอ่อเข้าแถว ต่อแถวทำอันนี้ถ่ายรูปรุ่น นี่ครับช่างกล้องครับ ช่างกล้องแห่งวิศวะ
เอามาแต่ ตัดเสียงออกไง
เฮ้ยไปเดี๋ยวถ่ายรูป รุ่นครับถ่ายรูปรุ่นครับ
แล้วเจอกันครับอาจารย์ลูกหยี
นาทีครับ นาทีสอนที่ไหน
ครับ อยู่สารพัดช่างพิษณุโลกครับ ไปไปเยี่ยมเยียนได้
เสร็จแล้ว
ทหารเรือครับ
ครับ
ทำไมท่านเขาต้องทำตัวอย่างนี้ครับตอนนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาทำอย่างนี้ได้
ทำงี้ไม่ถนัดครับ
นี่นี่ก็ตัวขำอยู่นี่แหละเนี่ยตัวขำครับ
ไม่ใช่
ตัวขำตัวขำ
นี่ดูจิโก้เมืองไชน่าเนี่ย ดูดูดูไปเอาตังค์บวชพาไปดันฟันดูดิ
เฮ้ยว่าบ้าเพื่อน
มึงก็บอกกูอะ
เฮ้ย เสร็จแล้ว
หัวใหญ่เลย
โอเคครับไป ไปสมชายครับ เน่
ครับบัณฑิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ท่านใดที่ยังไม่ได้อยู่ใน ริ้วขบวนในการถ่ายภาพนะครับขออนุญาต
อ่าไม่ต้องไม่ต้องเบียดกันมากนะคะลูก
ได้เตรียมความพร้อม เร่งฝีเท้าสักนิดหนึ่งในเวลานี้ได้เลยนะครับ
ขยับตามมาลูกนะ อ่าขยับไปเลยค่ะผู้ต้องผู้ชายผู้ชายผู้ชายแถวสองก่อน แถวสองก่อน ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะ
นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ที่เดิมครับก็คือเราเดินมาหลังจากถ่ายรูปหมู่เสร็จแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศรูปหมู่ครับนี่ มึงอย่าเอามือบังจอกูสิกูยังเห็นจอด้วยนี่ครับบรรยากาศการถ่ายรูปหมู่ครับนี่ <laughs> ตลกว่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆไปไหนแล้วครับเขาน่าจะไปถ่ายรูปกับครอบครัวเขาแล้วแหละ
ไปดูครับ เข้าไปดูถ่ายรูป
เฮ้ยจริงปะนะ
นี่ไง
เดี๋ยวพาไปดูครับอันนี้คือของ คณะอะไร
อันนี้ของคณะ
คณะอะไร
พืชศาสตร์
คณะพืชเหรอ คณะพืชครับนี่ครับดู backdrop คณะพืช นี่พอแล้วจะเดินไปไกลขนาดนั้นเลยไกล นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูครับมีบรรยากาศ
นี่พาไปดูร้าน
ซื้อให้ตัวเองหน่อยครับไป
อันนี้
นี่คือ backdrop ของอะไร นี่คือบรรยากาศครับการถ่ายรูปครับ อันนี้คือบุคคลที่เราไม่ได้เข้าไปรับจริงที่เชียงใหม่นะครับเราก็เลยไม่ได้เข้าไปในซ้อมที่ที่นี่นะครับคนที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับณจุดเวลาเนี้ยก็คือคนที่ไม่ได้เข้าไปรับที่เชียงใหม่นะครับ นี่คือบรรยากาศ
อันนี้ backdrop ของสมาคมศิษย์เก่า วนามาแล้วเฮ้ย
ไม่ชนเลยล่ะ
วนาครับ
วนามาแล้ว
วนาสอนอยู่ไหน
เทคนิคบ้านค่ายค่ะ อยู่จังหวัดระยอง
วนาโตขึ้น
ตอนนี้เขากำลังเปิดรับสมัครนักเรียนนี่
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังเปิดสมัครนักเรียนรอบโควต้ายังเหลืออีกประมาณสิบที่นั่ง
สามพันกว่าคน
โอ้โหช่างกลเหลือแค่สิบกว่าคนแล้ว
ขายของมาอีก
นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ณ
ณ
โรงงาน
ณที่แห่งนี้
ณโรงงานอุตสาหการนะครับ นี่ก็คือ พื้นที่นะครับ ปฏิบัติงานของพวกเรา ตลอดตลอดกี่ปี
สาม
สามสิบปี
สามปี
ตื้อตื้อนี่ครับบรรยากาศเรากลับมาเป็นพื้นที่ของบรรยากาศของหน้าวิศวะ นี่ครับ ตึกวิศวะ ครับอาจารย์โอครับ
ครับผมผมไม่ใช่อาจารย์นะ เอาตายแล้วแล้วจ๊อบ
นี่ครับ
ตายแล้วแล้ว
นี่คือ
นี่คือน้องเพลงนะครับบอกไปดิ
พื้นที่ หน้าวิศวะครับ
นี่คือน้องเพลงนะครับ
อันนี้เพลงแห่งช่างช่างเชื่อมพิษณุโลกครับ
น่าเชื่อว่า
ตอนนี้ช่างเชื่อมพิษณุโลกกำลังเปิดรับสมัครนักเรียนอยู่นะครับ
tie-in เหรอ นี่คือ tie-in เหรอ
สามารถไปสมัครได้นะครับ
เออ นี่ครับถ้าไปก็จะเจอครูคนนี้นะครับ
อย่ามาเลย
ครูเพลง
รูปยูทูบไอเราได้อยู่ใน
พี ไอ อี นะ
เราได้อยู่ในยูทูบ
อ่าโอเคโอเคเริ่มบูมใหม่เริ่มบูมใหม่
เอาเรียกเลย
ฮัลโหล
คนละพ่อคนละแม่พร้อม พร้อมเด้
มีเต้นปะเนี่ย
นี่ครับ ปากกาตักดา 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 สิบหกมิถุนาวันข้าเกิดถือกำเนิดจากไฟข้าใหญ่ วิษณุกรรมพ่อข้าผู้เกียงไกรให้ข้าใหญ่ยิ่งฟ้าข้าคนจริงใหญ่ยิ่งอินโนอุตสาหการร้อยใส่ทานหล่อเลี้ยงมุ่งเคียงหมายมันเนส่วนพ่อข้าหล่อหลอมมาเป็นชายถึงตัวตายด้วยข้ากตัญญู สาการสาการสาการ ไอ้บุ้ม ไอ้บุ้ม ไอ้บุ้ม
ยินดีด้วยนะคะ
ถ่ายอยู่ไหมน่ะ
ถ่ายไว้หลายอันอยู่
โอเค นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศครับเป็นไงครับ จบแล้ว ดังเนี่ยเฮ้ยเตรียมของมาเปล่า ไปซื้อมาเลยตุ๊กตา
แบงค์พันครับแบงค์พันครับ
เฮ้ยตุ๊กตาได้แล้ว
แบงค์พันครับผมแบงค์พันครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตึกวิทยาบริการนะครับตอนนี้คนที่ไปเชียงใหม่อ่ะเขาจะอยู่ข้างบนจากนั้นแล้วคนที่อยู่เชียงใหม่เขาจะลงมาลงมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปกินข้าวตรงนี้เราก็จะกินข้าวตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเดินไปที่คณะแล้วก็กลับบ้านแค่นั้นแหละจบ นี่ครับ
ข้าวข้าววันครับนายอั๋น คือรถใหม่พี่ เอาหมูแซ่บ
นี่ครับเราก็คนที่เข้ารับปริญญาเขาลงมาแล้วนะครับตอนนี้เขากำลังกินข้าวอยู่ตอนนี้เราก็จะตั้งแถวตรงนี้นะครับตั้งแถวตรงนี้ปึ๊บนี่ครับพวกวิศวะก็นั่งกินข้าวกัน เรานั่งตั้งแถวตรงนี้ปึ๊บแล้วเราก็จะเดินไปที่คณะทำพิธีอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแค่นั้นแหละนะครับก็เสร็จพิธีของวิศวะเรียบร้อยนะครับจะย้ายกันกลับบ้าน
ทำลาบต่อครับ
มีลาบเหรอพี่แกงพี่พี่ลาบร้านไหน
พี่แกง จักรี
เฮ้ย
ยึดธงเลยเรา
นี่จารุครับ
เรายึดธงเลย
จารุวันนี่กินอะไร
หืม
จารุวันกินอะไร
กินเกต
กินเกตด้วย
จารุอยู่ไหนนะอ๋อทำงานอยู่
สวรรค์นครสวรรค์ค่ะ
เย่ หันมาค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
เอาถึงแปดอ่ะ จารุเห็นแค่หัว
ขอบคุณครับ
อาจารย์ตัวเอง
นิ้ว ตอนนี้เราอยู่กับ บัณฑิตสาวๆนะคะ แก๊งสาวของวิศวะอุตสาหการ ตอนนี้เราได้ยึดช่องของคุณจ๊อบจักริดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมาก
อันนี้คุณ อันนี้คือคุณจารุวรรณนะคะ อันนี้คือคุณปณิดานะคะ เจวนาปากแซบคนเดิมค่ะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
โอ้โห ดำปืดเลยไม่ถ่ายแล้ว
เอาไปถ่ายเลยเอาไปถ่ายให้หน่อย ถ่ายมานะ
คือ <laughs> แลกกันไปแล้ว วิดีโอให้หน่อยเลยให้หน่อยเลย ไปค่ะ ไปกันต่อ สุดที่รัก พ่อสุดที่รัก ไปค่ะ ไปค่ะ ไปกัน ไปหาท่านประธาน
จบแล้วครับจบแล้วเป็นไทยนะครับ
อันเนี้ยของใครไม่รู้ เรายึด ยึดหมด
นั่นนะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เต้นของวิศวะนะ
สวัสดีครับครับ ตอนนี้นะครับกำลังเข้าแถวกำลังจะไปคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับกำลังเดินขบวนโอเคครับไปชมบรรยากาศได้เลยครับ จบจบ
นี่เดินทางไปที่แผนกครับ ก็เดี๋ยวจะต้อง เดินขึ้นสะพานสู่ความสำเร็จนะครับ โดยที่ น้องๆเป็นคน
น่าจะอยู่หลัง
นี่ครับขึ้นสะพานเอ้ยขึ้นบันไดได้ไหมเนี่ย
ไอ้จอ
บูลลี่ชิบหายเฮียกลัว ไม่เอาตัดออกคัดเริ่มใหม่ นี่ นี่ครับ จ๋าเครื่องกลครับเกียร์ยมได้ไปหนึ่งเหรียญทองครับสุดจัด สี่จุดศูนย์ศูนย์ บักจัดอะ ติดบักจัดอะสามปีอะ
เซิร์ฟเออเซิร์ฟน่าจะบักกว่า
แก้บัก แก้บักยังไงวะ
นี้บอก ทีมแก้บักนี่
นี่บรรยากาศครับ อุ้ย ฮารุ
ครูครู
ยังไงครับจ๋า
รอไอ้เย็นดีค่ะ
โอ้โห เย็นกี่โมง
อากาศกำลังสดชื่นนะเนี่ย
นี่ ยินดีด้วยนะครับ ดังๆหน่อย ศึกษาการดังๆหน่อย
การศึกษาพาลุ่งเรือง
เครื่องคนนะคะเบาเลยค่ะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
แดนนี้ที่ฟูเฟื่อง องค์ภูมิพลในดวงใจ ให้เกียรติไกรก้องไปตลอดกาล
นี่ จบพอดีเลยว่ะเดินสุดพอดี นี่ครับ
วิธีฉันได้ไม่เมื่อยเนาะวิธีอินฟูเลเซอร์ วิธีอินฟู
หายไปก็ไม่ได้ลงอยู่ดี
ทำไมไม่ลง
ขี้เกียจตัด
อาจจะน่ารัก
นี่ครับเราก็เดิน อันนี้คือเกียร์เกียร์เกียร์ของคณะมาตรงนี้นะครับเพื่อตั้งแถวเสร็จปุ๊บเราก็จะ น้องๆก็จะตั้งสะพานสู่ความสำเร็จเอ้ยบันไดสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็เราจะขึ้นไปบนเกียร์ทั้งหมดเนี่ยนะครับรุ่นเราจบกี่คนก็ขึ้นต้องขึ้นไปในวันนี้ให้หมดทุกคน นี่นะครับ ต้องร้องเพลงเปล่าถึงจะมีแรง
ช่วยประคองรุ่นพี่กันด้วยนะคะ
ของใครเนี่ย
ของเพื่อน พี่ไม่เท่าไรเด้อแต่ข้างหลังพี่ร้อยกว่า
มาครับมา มันเลย รู้ไหวอยู่แล้ว
ครับ ครับ สงสารเด็กคน เชียร์ โอ้ย อาสุริยะ อาสุริยะ ยายถึงคิวกู ตอนกูเรียนกูไม่โดน มือออกหมดเลยกูล่วงเลย ตายกับตาย มันไม่ได้ ขึ้นเกียร์ไม่ได้เหรอ
ขอเรียนเชิญคณาจารย์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์
ขึ้นไม่ได้เต็ม
ที่ลานเกียร์ได้นะครับ
วิศวะเจ็ดเท้า วิศวะ เทียบกันมีได้คนละฝั่งมั้ง วิศวะพร้อม วิศวะพร้อม ศักดิ์ศรีวิศวะพร้อม สามสี่ ด้วยแก่ศักดิ์ศรีวิศวะเราสู้ เรา เราสู้ได้ไง ด้วยแก่ศักดิ์ศรีทำนี้จำไว้ วิศวะรวมใจจำไว้รักกัน คนละพ่อคนละแม่พร้อม สามสี่ คนละพ่อแม่ คนละเรื่องคนละชั้น ไม่พร้อมเอาไหม คนละพ่อคนละแม่พร้อม สามสี่ คนละพ่อคนละแม่แต่ละมารวมกันคนละเรื่องคนละชั้นแต่ละเดียวคนละคนละไว้คนละเดียวคนละเดียวคนละ
เสียงอยู่ใส่เสียง
มีคนเต้นเบา มีคนเต้นเบา
เราต้องเต้นไหม
วิศวะพร้อม วิศวะพร้อม
เผื่อช่วยกัน
เอาเบาๆไว้เย็นเป็นลมแล้ว ล้น
เดี๋ยวเต้นที่
เทวดาเดินเป็นนางฟ้าเรามาเจอกัน
ไม่เคยรู้แต่
ครับ จานเดียวไปเต้นมาครับ
โอ้โห โคตรร้อนแล้ว
เรามาเจอกัน ตัวฉันเป็นนางเทวดา เธอเป็นนางฟ้าเรามาเจอกัน
จะรู้เอา
อุตสาหกรรมบัณฑิตนะครับ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรม
โอเคครับ เดี๋ยวทุกคนขออนุญาตมองกล้องนี้นะคะ
มาจากกิจ Channel ด้วยนะครับ
หนึ่งสองสามผมเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามขอเอพร้อมกันนะครับ พร้อมหนึ่งสองสาม
เฮ้
ขอบคุณนะครับ
จากกิจ Channel
กิจ Channel
ไม่ทำอ่ะ ไปดิ เวลาพี่เข้ามาเวลาพี่เข้ามานู่นเวลาพี่เข้ามา เสียตังค์ เต้นเต้นหน่อย
นกกระยางพร้อม นกกระยางพร้อม สามสี่ นกกระยางยืนข้างอยู่กลางทุ่งนา นกกระยางยืนข้างอยู่กลางทุ่งนามองเห็นผู้หอยผู้ปลา ผู้หอยผู้ปลาแล้วก็ป้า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 
นะครับบรรยากาศก็แบบว่าเสร็จจากตรงบนเกียร์แล้วก็ลงมา ข้างล่างนะครับน้องๆก็เตรียมบูมให้ทำอะไรให้แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับภารกิจของการรับปริญญาซ้อมรับปริญญาที่มหรล้านนาพิษณุโลกนะครับซ้อมย่อยที่มตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็วันที่ สิบสาม ไปซ้อมใหญ่ที่เชียงใหม่แล้วก็ สิบสี่ ขึ้นรับจริงที่เชียงใหม่ครับผม นี่
อากาศตักตา อากาศตักตา อากาศตักตา
คอนเกตนะคะเพื่อนน้อง คอนเกตค่ะ ลงด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
เจ้าหญิงจะแห่งตะวันแดง เรียบร้อยครับ เสร็จที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ภารกิจ ซ้อมเฮียบไปเจอกันคลิปหน้าของเราสักครับคาคาสักครับคาคา
สักครับคาคา
สักครับสกายด้วยครับบ๊ายบายครับเจอกัน
ก่อนที่เรื่องราวจะเป็นความหลังเรื่องเล่ามากมายของเองกับฉันยังคิดถึงวันที่เราตั้งวงคุยกันนั่งรำสุรายันเช้าหายไปดิ้นรนก็เพื่อชีวิตมีเพียงแค่มึงเป็นเพื่อนชีวิตจากนี้จนวันสุดท้ายไปจนถึงวันตายเป็นเพื่อนกันมันไม่ง่ายก็เป็นละมันเลิกไม่ได้ เพื่อชีวิตก็มีแค่มึงก่อนที่เรื่องราวจะเป็นความหลังเรื่องเล่ามากมายของเองกับฉันยังคิดถึงวันที่เราตั้งวงคุยกันนั่งรำสุรายันเช้าหายไปดิ้นรนก็เพื่อชีวิตมีเพียงแค่มึงเป็นเพื่อนชีวิตจากนี้จนวันสุดท้ายไปจนถึงวันตายเป็นเพื่อนกันมันไม่ง่าย ก็เป็นละมันเลิกไม่ได้ เพื่อชีวิตก็มีแค่มึง